สวัสดีครับนำสุข บุลานนามวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2-3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บุรณนามวยไทยครับ
อยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ที่เดิมเลย
ครับ
มีใครช่วยเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมบ้าง
เพื่อนๆนะใครครับ
เพื่อนพี่เพื่อนเนี่ยใครอยู่เนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่เข้า21ครับ
สูงเท่าไหร่
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58 59ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
บูครับ
วันนี้มาเจอลูกกอกเพชร
ครับ
เคยต่อยกันไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งนานยัง
ปีที่แล้วครับ
อ๋อเป็นไงบ้างตอนนั้น
แพ้คะแนนครับ
เคยแพ้คะแนนเข้ามาแพ้เขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> แต่เคยแพ้เข้ามาเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
116
116วันนี้ต่อย117แล้วคิดว่าวันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ได้
ลูกกอกเพชรก็มวยสไตล์เลยนะ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่และล่าสุดเราต่อยกับใครไป
ผมต่อยเพชรโดยชัยครับ
ที่
ราชดำเนินครับ
ไหนนะ
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนวันนั้นเวทเท่าไหร่
ปล่อยครับ
อ๋อปล่อยไปต่อยมาแทนเหรอร้อยเท่าไหร่วันนั้น
128ครับ
อ๋อปล่อยไปต่อยเลยวันนี้117เมื่อเช้าช้ำหนักยัง ไป
ผ่านครับ
มาผ่านแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชนะคืนป่ะ
ครับ
มั่นใจป่ะ
มั่นใจครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วของเรา
35ครับ
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เด็กเชียงใหม่เอ้าฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็เย็นนี้ฝากเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เอาชนะคืนนะ อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ